บางคนสมัยก่อนอาจจะมีความเชื่อผิดๆเช่นเชื่อว่าอัลเลาะห์อยู่ทุกที่มีนะไปถามมุสลิมที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรมากถามอัลเลาะห์อยู่ไหนบอกอัลเลาะห์อยู่ทุกที่แต่ถ้าคนที่มีความรู้อ้างว่ามีหะดีษจาริยะห์ที่ท่านนบีถามท่านหญิงหรือทาสคนเนี้ยว่าไอ้นัลลอฮ์นางตอบว่าฟิสซามะว่าอัลเลาะห์อยู่เบื้องบนอยู่เหนือชั้นฟ้าเนี่ยเรามีความรู้ว่ามีรายงานดังกล่าวนี้ท่านอิหม่ามมาลิกเนี่ยก็บอกว่าอินนัลลอฮะฟิสซามะวะอิลมุฮูฟีกุลลิมะกานแท้จริงพระองค์อัลเลาะห์นั้นทรงอยู่เหนือชั้นฟ้าและความรู้ของพระองค์นั้นอยู่ทุกที่ตรงนี้เมื่อเรามีความรู้เราก็ทำให้ความเชื่อของเรานั้นถูกต้องทำให้เราเกิดมีอุดมการณ์เพราะเรามีความรู้มีความเข้าใจและสามารถจะเอานำไปสอนต่อไปแก้ไขในส่วนที่มันผิดได้ดังนั้นเนี่ยความรู้เนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วผมจะยกตัวอย่างที่นักวิชาการไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามชาฟีอีหรืออิหม่ามซุฟยานอัสซารีเป็นอุลามะที่ยิ่งใหญ่เขาทำยังไงกับสิ่งที่เรียกว่าความรู้ความรู้ทำให้เรานั้นสูงขึ้นทำให้อิบาดะห์ของเราถูกต้องให้เรานั้นพ้นจากความโง่เขลานั่นคือผลประโยชน์ที่ได้จากความรู้